เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2565 เมื่อเวลา 18 นาฬิกา ที่ลานกีฬาชุมชนเสนานิคม 2 เขตจตุจักรพรรคก้าวไกล ได้มีการจัดปราศรัยใหญ่สำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสเขตจตุจักรหลักสี่นำโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ร่วมรณรงค์หาเสียงให้กับนายเพชรกรุณพล เทียนสุวรรณผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลเบอร์ 6 ท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมฟังการปราศรัยอย่างเนืองแน่น โดยทั้งนี้นายกรุณพลเทียนสุวรรณผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลเบอร์ 6 ได้ขึ้นกล่าวปราศรัยพร้อมกับน้ำตาว่า
เราเห็นคนลำบากมามากเกินไปแล้ว เราเห็นอนาคตของชาติ ถูกขังอยู่ในเรือนจำเพียงเพราะออกมาเรียกร้องอนาคตของเขา เพียงเพราะต้องการเสรีภาพในการพูด เราเห็นพี่น้องหลายคน วันนี้ผมไปที่ตลาดทุ่งสองห้อง ผมเดินเข้าไปหาชาวบ้าน ผมเจอพี่คนหนึ่งชื่อจารึกเดินออกมาจากบ้าน น้องครับ ช่วยส่งเสียงบอกให้พี่หน่อยได้ไหม ก่อนหน้านี้พี่มีบ้านพี่มีรถพี่เงินเก็บ วันนี้พี่ขายรถไปแล้ว เงินในบัญชีพี่ไม่มีสักบาท พี่มองไม่เห็นอนาคตว่าพี่จะไปทางไหน พี่มองไม่เห็นอนาคตว่าลูกพี่จะอยู่ยังไง น้องช่วยพี่ได้ไหมครับ วันนี้ผมเป็นแค่คนตัวเล็กๆ ผมอยากจะมีสิทธิ์ผมอยากจะมีหน้าที่ในการที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้อง ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผมอยากทำให้พี่จารึก ได้มีเงินเก็บอีกครั้ง ได้มีอนาคตให้ลูกให้หลานในอนาคต ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้วันนี้ผมว่าหลายคนที่อยู่ตรงนี้ เคยคิดว่าเราจะอยู่กันไปยังไง เราลำบากกันทุกวันนี้ เรายังลำบากมาก แล้วลูกหลานของเราในวันข้างหน้าเขาจะอยู่ยังไง เมื่อสักครู่มีน้องขึ้นมาคนหนึ่งเดินมาข้างๆผมขอถ่ายรูป แล้วบอกผมว่า พี่เพชรสู้ๆนะคะ สู้มันให้ชนะ หนูอยากกลับไปเรียน